เปลี่ยนภาพนิ่งธรรมดาให้เป็นวีดีโอเอาไปโพสต์สร้างรายได้ โหลดติดตั้งแอป Meta เอ ไอ ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นของ Facebook เราสามารถสร้างวิดีโอจากรูปภาพได้แล้วนะครับ วิธีทำแตะที่ไอคอนเครื่องหมายบวก ในตัวอย่างเลือกแกลเลอรี่เพื่อที่จะเอารูปภาพจากมือถือนะครับ เลือกรูปภาพ ตรงที่ช่องถามบางอย่าง ใส่พร้อมคำสั่ง เราต้องการอะไรรูปแบบไหนพิมพ์ได้เลยนะครับ จากรูปนี้ให้สร้างเป็นวิดีโอเสร็จแล้วแตะส่ง ก็จะเปลี่ยนจากภาพเป็นคลิปวิดีโอให้เราเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปแตะที่วิดีโอ สามารถใส่ดนตรีและปรับสไตล์ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะที่จุดสามจุดแนวนอนของคลิปวิดีโอ แตะที่บันทึก คลิปวิดีโอของเราจะถูกเก็บไว้ที่คลังภาพ หรืออัลบั้มในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปโพสต์ได้